จัดให้ตามคำขอนะคะ โอนาคจ๋าสีกาขอสั่งน้ำตาไหลหลั่งก่อนจะจากไป ถึงคราวแล้วหนอ ต้องขอลาก่อนต้องเอาจีวร มาห่มกายปฏิบัติแบบองค์ กึ่งนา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 กึ่ง ปฏิบัติแบบองค์ พระทรงชัยเพื่อแผ่บุญให้ ไปถึงโยมจะเป็นผู้นำเดินตามธรรมะนาคต้องลดละ จากข่าวเครื่องโครมอย่าได้ทำชั่วทำตัวโสมมคอยสอนญาติโยมทุกๆวันนะจะจากกันไป กึ่งนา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  จะจากกันไป ใจแทบสิ้นจากไปครองศีลเป็นแก่นสารทุกเช้าทุกเย็นเคยเห็นทุกวันจำต้องจากกัน ไปแสนไกล ไปเอาผ้าเหลืองมาไว้ห่มทำให้ญาติโยมที่เลื่อมใส ต้องมาพลัดพรากนะพ่อนาคจากไป สุดแสนอาลัยหัวใจผูกพัน สงสารพ่อนาค กึ่งนาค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  สงสารพ่อนาคต้องจากแม่จากพ่อจากแม่จากหน้าวันหวานยามเจ็บป่วยนะใครจะช่วยพยาบาลนมเนยเคยฉัน ตลอดมา ต่อนนี้ไปแล้วใคร จะแลคนเฒ่าคนแก่ ไม่เห็นหน้าเพื่อนหญิงเพื่อนชายต้องไปไกลตารวมทั้งสีกามองหาไม่มีแอบมองห คลา กึ่งนากึ่งนากึ่งนากึ่งนะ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  แอบมองนาคลา น้ำตาตกขอให้มีโชคมีราศี เราเคยคบกันเนินมานานปีนับตั้งแต่นี้ ต้องห่างไกล ขอเตือนสักนิด สักกิดนะสักหน่อยสาวใหญ่สาวน้อยจงอย่ายิ้มให้ คิดถึงคนเก่า ที่เรามั่นหมายศึกมาเมื่อไรแล้วจะให้ รางวัลนะ ขอบคุณค่ะ